สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับ เก่ามาเชียร์เด้อครับพี่น้องครับมื้อนี้ตรงกับวันที่ 11 ครับพี่น้องครับผม 11 พฤษภาคมครับ ตอนบ่ายๆครับ ปู่ปริศนา ปู่ก็จะมาย้ำตัวเลขให้เด้อครับผมครับหลังจากที่ เก่ามาเชียร์ได้ ลงแนวทางปู่ไปครับผมเลขนิมิตต่องวดของปู่ บนคือ 838 แล้วก็883 ครับพี่น้องเนาะแล้วก็ เลข ลางที่ว่าปู่นิมิต เห็นหมาเนาตัวหนึ่งครับ ตอนแรกปู่เป็นตีเป็น 140 ครับพี่น้องเนาะแล้วก็ในคลิปปู่ก็ว่าหมาเนากะหมาหา เนาหนึ่งครับผมครับเดี๋ยวลงคลิปไปให้พี่น้อง FC หลายวันก่อนครับผม มื้อนี้ปู่จะมา ย้ำตัวเลขหรือว่าปู่เสี่ยงเลขแล้วจะได้ตัวใดปู่จะมาฟันธงให้เด้อครับพี่น้องครับ เอาพิจารณาเบิ่งไปนำกันครับผมในงวดวันที่ 16 พฤษภาคมกับแนวทางเลข ปู่ปริศนาครับผม ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังเลขปู่ปริศนาครับเก่ามาเชียร์กะ กราบขอบพระคุณปู่เด้อครับผม ฝากกดติดตามเป็นกำลังแรงใจกดไลค์กดแชร์ให้กับ เก่ามาเชียร์น้ำเชียร์ในเด้อครับผมไปรับชมรับฟังโค้งสุดท้ายกับปู่ปริศนากันเลยครับ ปู่ครับ
ฮัลโหล
เก่ามาเชียร์กราบนมัสการปู่ปริศนาครับผม
เจริญพรเข้ามาเสีย
ครับปู่ อัน
กู มีข่าวดีมาบอก
ปู่ โอ้มีข่าวดีมาบอกว่าปู่ครับ
นิมิตดีแล้ว
ครับปู่ นิมิตดีแล้วครับ
อัน จดไว้เด้อ อันปู่สิให้เป็นแนวทางเอาแบบบ่พลาดเลย
ครับปู่
คือมันมีเลขตัวหนึ่งที่ปู่บ่ได้เว้าถึงแต่ว่าปู่เอามาเสี่ยงทายเมื่อคืนนี่มันนิมิตดีนะ
โอ้
อันที่ปู่เห็น ปู่ไปเห็นเลข5ตัวมันสีแดง
ปู่บ่ได้บอกถึงบ่ครับผม
บ่
ครับ
คือปู่ไอ้ว่ามันเป็นนิมิตล่วงคืองวดที่แล้วที่ปู่นิมิตเห็นลอตเตอรี่แล้วปู่ว่ามันเป็นล่วงมันแม่นมันแบบแม่นนะ
ครับ
ปู่เห็นเลขสีแดงอัน109เลข5ตัว แล้ว2ตัวท้ายนี่เป็น06เลขสีดำ
10906
อันมันสิเป็นเลขบนเลขล่างหรือใดก็บ่ฮู้เพราะว่าอันนึงมันเป็นสีแดงอันนึงมันเป็นสีดำ
อันนี้ตั้งแต่เมื่อใดปู่นี่นิมิตนี่
โอ้ยตั้งแต่ก่อนที่ปู่สิเอิ้นว่าอันฝันเห็นเด็กน้อยที่มันซื้อปอปลาสป38นั่นนะ
ครับ
แต่ว่าเมื่อคืนนี่ปู่ก็เลย คือโดยรวมเลขที่ปู่ให้มามันมีตัวถูกนะคือบาดนี้ปู่สิตั้งหลักให้ ถ้า1มามันสิเป็น14กับ15เป็นเลขล่างเลย
ครับ
แล้วในลัทธิปู่นั่น ปูว่าเลขหนึ่งนี่มันสิลบมันอันที่เข้าไปเลขหนึ่งมาเนี่ยมันสิเป็น14ย่านบ่แม่น15
ครับ
คือปูสิฟันเลยว่าเป็น14ล่างจังซี่นะ
อ๋อ
15 14แต่ว่าปูสิเน้น14เป็นเลขล่างเด้อ
ครับผมปู
ลาบานนี้ มันมีตัวกันอีก3ตัวสมมติว่า เลข8มามันสิเป็น18 28 38
18 2
เพราะว่าถ้ามันมี1มานะ
18 28 38
อันม่วนนี่ แค่นี้ละแล้วก็ถ้า0มามันสิเป็น109ตรงๆแล้วก็06หรือ40แค่นี้ละ ถ้า0มานะ
ครับ
แต่ว่าถ้า1มา ถ้านิมิตหมาเน่าปูมันเข่าอีหลีนั่นมันก็คือเป็น115หรือ 14แต่ว่าปูนั่นสิฟันว่าถ้าให้ปูบอกตัวเดียวปูสิว่า14
ครับ 14ครับผม
เหมือนมันหลบมันบังอยู่เนี่ยนะแต่ว่า นิมิตทั้งหมดมันมีแค่นี้แล้วปูนั่นมั่นใจว่าเลขอยู่ในนี่มันถือแล้ว
อันบนนี่ฟันไปทางไหนปู38บ่ฮึอันทาง
ปูว่ามันสิเป็นตัวแดงๆนี่ล่ะ109นี่ล่ะ
อ๋อ109
อันถ้าแม่น8มาเนี่ยมันสิมากับ18 28 38แต่ปูก็บ่มั่นใจว่ามันสิไปล่างหรือบนอันนิมิตตัวนี้แต่ว่าอันลัทธิปูน่ะถ้า14
ครับ
15อยู่ล่างนี่ อันซุ่ม8มันสิไปบนจังซี่นะ
ครับปู
มันสิพักขึ้นไปบนอาจ อันถ้ามันมาแบบหามก็สิ8 18 8 2 8 8 3 8จังซี่นะเขียนเอาจังซี่ก็ได้เห็นเป็นเลขบนไปซะ
ครับ
คือปูมั่นใจว่ามันมาบน ไอ้ส่วน109กับ06นี่เป็นเลขที่ปูบอกบ่เบิดปูย่านมันเคยเป็นเวลาเขาบอกบ่เบิดแล้วมันมา
ครับ
แล้วมันผิดสังเกตมันสีแดงปู ก็บ่แดงคักหรอกมันออกสีชมพูอันนี้นะปูก็เลยว่ามันผิดปกติอยู่
ครับปู
ปูก็เลยเอามาเบิ่งใหม่เมื่อคืนนี่มันก็นิมิตดี แต่ว่าอันนิมิตอันเห็นหมาเน่านั่นปูนั่น ที่แรกปูก็ว่าไปมั่นใจว่าหาหนึ่งมัน แล้วปูก็ไปเห็นลอตเตอรี่15ปูก็ว่ามัน15บ่บานปูก็เลยสงสัยเอ๊ะ เฮาตีเป็น40แล้วมันมีคำว่าเด็กน้อยซื้อนนมาดูๆนี่ คือเขาบอกความหมายให้เอาหนึ่งใส่บ่เฮาเอามือไปแบกน้ำจังซี่น่ะมันเป็นหนึ่งบ่ปูว่าจั่งซี้
ครับ
ปูว่ามันหลบปูมันต้องเป็น14อันวันเลือกตั้งเขาเจ้า
โอ้มันต้องลบดิปู่
เออมันหลบเด้มันคือจังเฮาไปหาของน่ะมันแล่นดีเฮาจังซี่นะ
ครับ
เออมันอยู่มันมีซ้ำนี่ล่ะ
อืม
เอออันนี้ปู่มั่นใจว่าเลขชุดนี้เข้า
ครับ
เออมีตัวเข้าแต่ว่าโดยส่วนตัวปู่ถ่ายปู่ถามว่าตัวใดแท้ๆปู่สิฟันไป14ล่าง
ครับ
เออ อัน
14ลางอัน
เออ
ตอนนี้ปู่อยู่อ้างอัน
อยู่หน้าดีนี่เออปู่อันฝากบอกแน่เด้ออัน
หน้าดีคือเก่าบ่ปู่
ปู่ฝากบอกบุญแน่อัน
ครับ ครับปู่
พอดีอัน ปู่มาอยู่นี่แล้วอันชาวบ้านเพิ่นมาบวชพราหมณ์เพิ่นออกมาทำวัดนำนะยามมื้อแลง
ครับปู่ครับ
เออเพิ่นก็ลังออกมาเรื่อยบาดนี้ อันปู่ก็ เสียงมันบ่อันนี้เนาะผู้เฒ่าเพิ่นก็หูบ่ค่อยดีจังซี่นะมันเป็นการบ่พร้อมเพรียง
ครับ
ตั้งแต่เฮาไปได้ซ้ำหนึ่งเพิ่นไปทางหนึ่ง
อ๋อ
เออบาดนี้ปู่เลยว่าอยากได้เครื่องเสียงอันปู่ก็สั่งไปแล้วเว้าแล้วก็สั่งไปเลย
อ๋อครับ
ยังเป็นจังได อันมันราคา1,999 บาท กับ 2,000ล่ะ
หนึ่ง ครับ
เออ ปู่อัน ก็จักสิอันนี้ไสมาอยู่นี่มันก็บ่มีอันกิจหยังสินะ
โอ้ ครับเครื่องเสียงปูนสั่งไว้แล้ว
สั่งไว้แล้ว <laughs> สิมาส่ง
ครับ <laughs> อ๋อนี่ครับพี่น้องเนาะ
เออ
เอา
อันเครื่องเสียงแบบเป็นไม้ในตัวอันแบบ
ลองเบิ่งครับ เป็นตู้เคลื่อนที่ที่เลื่อนปู่
เออตู้น้อยๆที่ปู่ส่งรูปให้เบิ่งอ่ะ
ครับ
เออ
นี่แหละครับพี่น้องครับผม
แต่มันราคา 1,000 กว่าบาทนี่แหละเอาพอได้ให้พาเขาเจ้าทำวัดจังซี่นะ
ครับ บอกคุณทางพี่น้อง FC เด้อครับผม
เออ
ครับ กระจายข่าวกระจายเสียงครับผม
เลขบัญชีอัน เอาอันโอนเข้าอันเข้ามาเสียก็ได้หรือจังเอาบัญชีปู่ก็อยู่ในหันก็
อ๋อครับผม
เออแล้วแต่ทั้งช่องทั้งเข้ามาเสียสะดวกว่าจะเอาบัญชีตัวใดบอกเพิ่น
ครับ ครับปู่
เขียนบอกเพิ่น
ครับเอาพี่น้อง FC ก็ตามที่ปู่เว้าเด้อครับผมพอดีขาดแคลนเครื่องเสียงครับผม
เออ เออเอาบุญนำกันมันหมาน
ครับ อันพ่อได้มีกระจาย
ปู่ไปอ่านเบิ่งอยู่ปู่ไปอ่านร้อยอ่านเบิ่งอยู่ว่ามีคนอันเพิ่นถือกันปู่ก็ดีใจนำอยู่
เสียงครับผม
<laughs> แต่ว่าชุดนี้ ปู่มั่นใจเลขถือ
ครับผม
เพราะว่านิมิตโดยรวมน่ะมันบอกว่าถือคืองวดที่แล้วนี่ ปู่มั่นใจว่าเลขมันเข้าแต่ว่า มันไปเข้าจังไดมันไปเข้าแบบนั้นน่ะเออแต่ว่ามันมีเลขอยู่นะ
ครับ นี่แหละพี่น้องเนาะต้องมีเลขอยู่ในนี้ครับผม
แต่ตัวมั่นใจปู่นี่ก็14
เอา
15นี่ล่ะ14นี่ 100% 15นี่สิ 95% ไปจังซี่นะ
ครับปู
เออแต่ว่าไอ้109นี่ก็ประมาทบ่ได้เด้ปัญหามันไปเข้ากับสูตรเขาเจ้าก็
14 โอ้เล
เอาไปใส่เบิ่ง
ขตัวเก่ามันสับขาหลอกคนนี่นะปูเนาะ
เอ้ามันเคยเฮ็ดแล้วดิแต่ว่ามัน
<laughs> 606 โอ้
<laughs> สิเสียนยามใด
106มันเลยไหม จำได้เลย เปิดมาเอ้า
106 งวดนั้นปู่บอก109ซ้ำตัว
ครับ
จำได้อยู่ มันออก106ไปแล้วล่ะปู่ก็ไปบอก109มันมาออกตัวเก่าอันนี้หัวเสียอยู่นี่
ครับ นี่แหละครับผมลองเบิง ปูกะมี เลขนิมิตด่วนๆมาให้เด้อครับผมครับพร้อมกับบอกบุญพี่น้อง FC นำครับพี่น้องเนาะครับ พ่อ ซอยให้ปูได้ยินเสียงไม่ออกเพิ่นได้ยินเสียงคักๆเด้อครับผมเพราะว่าเวลาสวดมนต์นะ
ผู้เฒ่าเพิ่น
ครับ เพิ่นบ่ได้ยินเสียงครับผม ตู้ลำโพง ไม่เวลาเทศครับพี่น้องเนาะเวลาเพิ่นพา ไม่ออกทำวัดครับผมหรือว่าบรรยายธรรมเด้อครับผม ครับ ครับปูปริศนาครับพี่น้องเนาะครับ เอาปูลูกหลานเก่ามาเชียร์กสิรบกวนปูสำนีเด้อครับผม
อ้าวสาธุสาธุอนุโมทนาสาธุ
ครับ กราบขอบพระคุณปูครับ
ขอให้รวยๆเด้องวดนี้สาธุสาธุ
กราบนมัสการครับ
อาเจริญพร
เอาครับพี่น้องครับผม เป็นนิมิตที่ปูได้ มาตั้งแต่ตอนแรกแหละครับผมปูเพิ่งมาบอกครับพี่น้องเนาะตัวแดงๆครับเพราะว่าปูกับย่านเลขบังอยู่ครับผม ครับตัวหนึ่งที่ปูเว้าถึงก็คือ14กับ15เด้อครับพี่น้องก็ยังเป็นชุดเก่าอยู่ครับผมปูฝันว่าเห็นหมาเน่าเนาะพี่น้องเนาะ15ปูว่ามันอาจสิลบมาเป็น14ครับพี่น้องเนาะครับสำหรับนี่คือเป็นเลขล่าง ส่วนเลขบนนี่ ปูกะนิมิตได้ มาโดนแล้วล่ะครับผมว่าเป็นเลขตัวแดงๆแต่ว่าปูบ่ได้บอกถึงในคลิปว่างหันครับผมคือ10906นี่เด้อครับผม ตัดออกมาก็จะมี109ครับพี่น้องเนาะเลขตัวนี้3ตัวนี้แล้วก็06ครับผม ครับ เอาเดี๋ยวเก่ามาเชื่อจิลงแนวทางตัวเลขที่ปูบอกถึงว่างหันได้อครับผมเพราะว่าสิเป็นถ้า8มาได้สิเป็น8หยังครับผม0มาได้สิเป็น0หยังครับพี่น้องเนาะแต่ว่าที่แน่ๆเลขล่างปูก็ยังมั่นใจหรือว่าเป็น14ครับพี่น้องเนาะกันตัวหนึ่งคือ15ครับผม เพราะว่าปูฝันเห็นว่าปูเห็นใบลอตเตอรี่15เด้อครับ ครับอีกเรื่องหนึ่งที่ปูทิ้งท้ายไว้ก็คือ เครื่องเสียงครับผมที่ว่า ปูไว้ในการ เทศหรือว่าสวดมนต์ภาพไม่ออกทำบุญ ไหว้พระสวดมนต์เนาะครับผมครับเพิ่นก็ขาดแคลนตรงนี้อยู่ครับพี่น้องครับเพื่อพี่น้อง FC อยากร่วมทำบุญกับปูครับผมครับเดี๋ยวเก่ามาเชียร์จะ เป็นธุระให้เด้อครับผมครับนำปัจจัยส่วนนี้ ซื้อลำโพงครับพี่น้องเนาะตู้ขยายเสียงให้ปูครับผมครับ เอาถ่ายคลิปนี้เก่ามาเชียร์กะขออวยพรให้พี่น้อง FC โชคดีเด้อครับผมถูกหวยและเงินไปนำกัน 16 พฤษภาคม 66 สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ